สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ เมื่อวานก็ ตะเวนไป หาคลิปหลายที่นะครับ ก็มีเรื่องราวความฝัน แต่ว่าน้ำหนักไม่ได้ประเด็นก็ไม่ได้นะครับ แอดก็เลยว่า มันไม่น่าลงเราก็ไม่ควรลงนะครับ ก็เมื่อกี้ไปหา น้าอ้นนะครับ แกก็ สไตล์แกถ้าฝันตกใจแกก็ฝันดีนะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้อีกนั่นแหละครับ เราก็เลยไม่กล้าลงอีกนะฮะ ก็วันนี้แวะมาหาน้องอ้นนะครับ ก็มีทั้งฝันใหม่นะครับ ซึ่งฝันว่าคุณตานะ ถ้าแกฝันว่าผู้ชายมาเขียนหรือมา อันนี้เอาลอตเตอรี่มาให้นะฮะ ก็น่ามีลุ้นอยู่นะครับ ก็ถือว่าหลบเลขดังกันนะครับ ไอ้ที่สำคัญก็ยังมีฝันตั้งแต่วันที่6ตั้งแต่วันมาฆะเนาะ ก็เล่าให้แอดฟังตั้งแต่ต้นงวด แต่เราก็ ไม่ได้คิดอะไรครับ พอเลขมันมาแล้วมันมีเขาว่าเลขตัวนี้จะมานะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปฟังน้องอ้นกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับน้องอ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ยังไงเนาะฝันตั้งแต่เล่าให้แอดฟังตั้งแต่ต้นงวด
ครับ
เลขมาดังซะแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเราเอาฝันที่หลัง เดี๋ยวฝันนั้นเราเล่าทีหลังดีกว่าเนาะ
ครับผม
เอาฝันที่ว่า ฝันอะไรคุณตาเอาลอตเตอรี่มาให้ดูดีกว่า
อ๋อ คุณตา ผมฝันว่าตาเขาซื้อลอตเตอรี่20ใบ เขาซื้อ20ใบ มีแต่70 70มีแต่70 07ไม่มี
คือเอาเรียงให้ดูเลยใช่ไหม
เรียงให้ดูเลยแกเรียงให้ดู20ใบ70อย่างเดียว เลข มันลอตเตอรี่มันจะมี6เลขฮะแต่เห็นแต่70ข้างหลังอย่างเดียว เลข
อ๋อ
อีก4ตัวข้างหน้าไม่เห็น
อันนี้ฝันเวลาช่วงไหนเนาะมันสำคัญด้วยเวลาฝัน
ตอนประมาณตี 3
ก็ถือว่า70ก็ฝากเป็นแนวทางเพื่อน FC ก่อนเนาะ
ครับผม
อาจจะต้องตามถึงงวดหน้าด้วยเพราะน้องอ้นฝันบางทีก็2งวดจะออกเนาะ
ครับ ครับผมมาฆบูชาผมไปขอ ไปจุดธูป32ดอกที่เพราะว่า
อ๋อ
ขอให้เข้ามาเข้าฝันวันนั้นก็พาตาไปด้วยตาที่เข้าฝันผมว่าบอกลอตเตอรี่
อ๋อ
70นะครับใช่ครับ พาตาไปด้วยไปขอว่าตาเป็น คนแก่คนเฒ่าอยู่ที่นี่ไปขอปราสาทโคครึที่เขารำบวงสรวงกัน ครับผม ไปตอนเที่ยงตรง ตกดึกมาก็ฝัน ว่าน้าคนหนึ่งที่บ้านทางบาขี่รถเก๋ง กลางทุ่งนาเขาขับเร็วมากขับไปเขาไม่เลี้ยวนะเขาแบบแหกโค้งคว่ำกลางทุ่งนาเลย
ยังไงไปตรงเลยไม่โค้ง
ขับไปตรงเลยครับรถก็พลิกคว่ำแต่คนไม่เป็นไรนะแต่รถก็พังหมด ครับผมเปลี่ยนรถเขาก็1952 เพราะว่า
หนึ่ง
เคยฝันเห็นรถแกสองครั้ง
อืม
ครั้งสองครั้งเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นผมฝันว่าผมปะยางรถผม
อืม
ยังไงแล้วไปได้ไปปะยางรถเก๋งแก
อืม
ตอนนั้นก็ออก92
อ๋อ
มางวดหลังนี่ก็ออก52
คือฝันอีกแล้วก็ออกอีก
ครับออกอีกครับ
อ๋อ
ครับผม
โอ
มันอ้ อกติดกันเลย
อืมอืมอืม
ครับผมแต่นี่ก็ฝันว่ารถแกพลิกคว่ำผมก็อยู่ในรถด้วย
เออ
ครับผมพอวันที่สอง คืนวันที่สองผมก็ฝันเห็นรถอีก
อืมอืม
ฝัน เห็นรถอีกแต่รถน้าอีกคน อีกคันหนึ่งอันนั้นคันใหม่เพิ่งออกใหม่สี่ประตู
อืม
ก็ฝันว่าแกจอดรถอยู่หน้าบ้านบ้านแกเป็นลาดยางแล้วมันสูงมันไหลตกทุ่งนา ตกไม่พอรถมันหมุนเอง
อืม เหรอ
ครับมันหมุนเอง
อืม
มันหมุนเหมือนว่ามีคนไป เหมือนเอารถเครนอะไรไปหมุนอันนี้มันหมุนเองครับก็เลย
เหรอ อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเปิดประตูไปเหยียบเบรก เลยหยุด
อืม
ครับ
อ๋อ
ครับผม2 วันติดเห็น
อืมอืมอืม
ฝันว่ารถ ทะเบียนรถแก้ว99905
9905 อ๋อ
ครับเพิ่งได้ทะเบียนมาใหม่ทะเบียนสุรินทร์
อ๋อ
ครับ แต่ป้ายแดงผมจำไม่ได้ว่าทะเบียนอะไรตอนแกออกใหม่
อืมอืมอืม ก็คือฝันสองคืนติดเกี่ยวกับรถเลย
ครับ ครับหลังจากขอจุดธูป
อ๋อตอนนี้ก็น่าจะไปชนกันเลขดังแล้วด้วยนะฮะ
ครับผม
เลขนี้จะมาจริงๆหรือเปล่าแอดก็ ทะแม่งทะแม่งอยู่นะเลขมัน เป็นข้อมูลกันแล้วกันเนาะ
ครับ
อาจจะหาซื้อยากอยู่ เอาละครับเพื่อน FC วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องอ้นนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงก็ ขอให้มาสักเลขแล้วกันเนาะ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณน้องอ้นมากนะครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ